สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนการหาค่าของ sin cos tan นะคะของมุมต่างๆนะที่มีค่ามากกว่า 90 องศานะคะซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการหาค่า sin cos tan จากนิ้วมือนะคะแต่มันจะสิ้นสุดเพียงแค่ 90 องศานะคะแต่ถ้าเป็นมุมที่มีค่ามากกว่านี้ค่ะ ก็คือเป็น100ขึ้นอย่างเงี้ยเราจะหาอย่างไรนะคะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเนาะก่อนอื่นนะคะมารู้จักกับแกน x แกน y กันก่อนนะคะซึ่งหลักการของแกน x แกน y เนี่ยมันจะใช้ในการหาค่า sin cos tan ด้วยนะคะแกน x นะคะก็คือจะเป็นแกนที่ขีดตามแนวนอนแบบนี้ส่วนแกน y ก็คือแกนที่ขีดตามตรงแบบนี้นะคะฝั่งแกน x นะคะทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นบวก นะ ด้านตรงข้ามนะคะทางซ้ายมือของแกน x นะคะก็จะเป็นลบแบบนี้ทางซ้ายมือเนาะแล้วแกน y นะคะด้านบนนะคะก็จะมีค่าเป็นบวก ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีค่าเป็นลบแบบนี้ คราวนี้นะคะมันจะสัมพันธ์กับ sin cos tan อย่างไรมาดูนะคะถ้าเป็นแกน x นะคะถ้าเป็นแกน x จำไว้ว่า x เนี่ยคือค่า cos ส่วน y เนี่ยคือค่า sin นะคะหลักการจำก็คือคำว่า sin เนี่ยมันจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า y ค่ะคือสระ i คล้ายๆกันนะ y sin พวกนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหลักการจำนะคะ คราวนี้เรามาดูเราจะแบ่ง4อันเนี่ยเป็น quadrant quadrant นะคะตรงนี้ให้เป็น quadrant ที่1แล้วกันquadrant ที่1ก็ไล่มาเลยเป็น quadrant ที่2อันนี้ก็เป็น quadrant ที่3อันนี้ก็เป็น quadrant ที่4แบบนี้ นะ แล้วคราวนี้นะคะมุมตรงนี้นะเราจะเริ่มจาก0องศาใช่ไหม0มาที่90อันนี้เป็นมุมนะมาที่90แล้วก็ไล่มาที่180แล้วก็เป็น200เท่าไหร่คะ270แล้วก็มา วนที่เดิมนะคะก็คือเป็น360นั่นเอง360กับ0เนี่ยมันจะอยู่ที่จุดเดียวกันนะคะประมาณนี้ แล้วเราคราวนี้นะคะเรามาดูที่ quadrant ที่1นะคะ quadrant ที่1เนี่ยมันก็จะมีค่าทั้งเป็นค่าไซน์ค่า cos แล้วก็ค่า tan ใช่ไหม ค่าไซน์ค่า cos ค่า tan นะคะของ quadrant ที่1เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกทั้ง3ค่าเลยเนาะจะมีค่าเป็นบวกทั้ง3ค่าเลยเนาะค่า sin cos tan เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบวกเสมอไปนะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีค่าเป็นลบก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่ามุมเหล่านั้นเนี่ยจะตกอยู่ใน quadrant ไหนนะมาดูนะคะว่าทำไมถ้าอยู่ตกอยู่ใน quadrant นี้นะคะค่า sin cos tan ถึงมีค่าเป็นบวกเพราะว่าเห็นไหมคะ x ตรงนี้ก็มีค่าเป็นบวกใช่ไหม y ตรงนี้ก็มีค่าเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งค่า sin และค่า cos เนี่ยมีค่าเป็นบวกและค่า tan เนี่ยมันเกิดจาก sin หารด้วย cos ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่า tan นะคะบวกกับบวกเจอกันค่า tan ก็เลยกลายเป็นบวกเช่นเดียวกันเนาะถ้ามุมเนี่ยตกอยู่ที่ระหว่างมุม0ถึง90องศาแบบนี้นะคะค่า sin cos tan ก็จะมีค่าเป็นบวกนั่นเองอ่ะคราวนี้เรามาดู quadrant ที่2กันบ้างนะคะ quadrant ที่2นะมาดูค่า sin กับค่า cos ค่า tan นะคะ ค่า sin นะคะค่า sin ก็คือให้ดูแกน y เป็นหลักถูกไหมค่า sin ดูแกน y เป็นหลักเห็นไหมคะแกน y ก็คือตรงนี้ก็มีค่าเป็นบวกถูกไหมคะ ส่วนค่า cos นะคะ ค่า cos ให้ดูค่า x ตรงนี้ฝั่งนี้อ่ะ x ฝั่งนี้นะคะ ทางด้าน ซ้ายมือใช่ไหมก็จะมีค่าเป็นลบเนาะอ่ะส่วนค่า tan นะคะ ก็คือทั้งสองตัวเนี่ยมาหารกันเนาะอ่ะเครื่องหมายตรงกันข้ามหารกันนะคะ ก็จะได้เป็นลบนั่นเองเนาะ อันนี้คือ quadrant ที่2นะคะ ต่อมานะคะ มาดู quadrant ที่3กันบ้างนะ ว่า sin cos tan จะเป็นบวกหรือเป็นลบเนาะ quadrant ที่3นะคะ ค่า sin นะคะ ค่า sin ก็คือเป็นแกน y ถูกไหมแกน y ติดลบใช่ไหมคะก็เป็นลบค่า cos แกน y แกน x ก็ติดลบนะคะ ก็เป็นลบ ส่วนค่า tan นะคะ ลบกับลบเจอกันเครื่องหมายเหมือนกันเจอกันนะคะ เมื่อนำมาหารกันนะคะ ค่า tan ก็จะกลายเป็นบวกแบบนี้ ต่อมานะคะ ดู quadrant สุดท้ายนะคะ ก็เป็น sin cos tan อ่ะเพื่อนๆลองเดากันสิคะว่าค่า sin เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ ค่า sin ก็คือแกน y ถูกไหมอ่ะก็คือมีค่าเป็นลบนั่นเองอ่ะต่อมาค่า cos นะคะ ให้ดูไปที่แกน x นะคะ เพราะว่า x เนี่ยคือ cos อ่ะมีค่าเป็นบวกถูกไหมคะอ่ะส่วนค่า tan เครื่องหมายต่างกันนะคะ มาหารกันก็กลายเป็นลบนั่นเอง อ่ะคราวนี้เราได้ค่าของแต่ละ quadrant แล้วนะคะอ่ะเรามาเริ่มวิธีการหากันของแต่ละมุมกันดีกว่านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจำไม่ได้นะคะขี้เกียจมานั่งไล่มาเขียนแบบนี้นะคะ ให้จำเป็นหลักง่าย ๆ แบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเขียนหลักให้จำง่ายๆเนาะมันมีสี่หลักแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้ให้จำเลยว่าอ นะคะ ตรงนี้ให้จำว่าเป็น sin นะคะ ตรงนี้ให้จำว่าเป็น tan นะคะ หรือว่า t ตรงนี้ให้จำว่าเป็น c นะคะให้จำอย่างนี้ค่ะ ก็คือ เป็นจำก็คือหมายความว่า quadrant นี้ใช่ไหมคะ ทุกค่าเนี่ยจะมีค่าเป็นบวกหมดเลยนะ ถ้ามุมตกอยู่ใน quadrant นี้ก็คือ0ถึง90 องศา แต่ถ้ามุมเนี่ยตกอยู่ใน quadrant นี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ 90 องศาขึ้นไปถึง 180 องศาเนี่ย ก็จะ ทุกค่าเนี่ยจะเป็นลบนะคะ ยกเว้นค่าไซน์ก็คือค่าไซน์เนี่ยจะเป็นพระเอกเขาก็คือจะเป็นบวกตัวเดียวตกอยู่ใน quadrant นี้ก็คือค่าจะมีค่า tan ตัวเดียวที่มีค่าเป็นบวกนะคะนอกนั้นก็เป็นลบ แต่ถ้าตกอยู่ใน quadrant นี้ก็คือทุกค่าจะเป็นลบนะคะ ยกเว้นค่า cos นั่นเองนะ ถ้าใครขี้เกียจมาแบบทำตารางแบบนี้นะคะ ก็ใช้หลักตรงนี้ก็ได้ มันจะทำให้จำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราเดี๋ยวเอามาลองมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะ150 องศาใช่ไหมคะมาดูข้อ1เลย เขาบอกว่า150ตรงหาค่า sin cos tan ของ 150 องศาเนาะว่าค่า sin เท่าไหร่ค่า cos เท่าไหร่และค่า tan เท่าไหร่นะคะ150 องศาจะอยู่ตรง quadrant ไหนคะ150 องศาก็0ตรงนี้เป็น 90 ถูกไหม90 150เนี่ยมันก็จะอยู่ระหว่าง 90 กับ 180 ใช่ไหมคะ ก็จะตกอยู่ใน quadrant นี้ถูกไหมคะ แล้วคราวนี้เราจะรู้ยังไงว่า 150 เนี่ยเราจะทำยังไงเราไม่รู้ค่าใช่ไหม ให้เราจำไว้นะคะว่าถ้ามันตกอยู่ใน quadrant นี้ quadrant ที่ 2 หรือ quadrant ที่ 3 เนี่ยให้เอา 180 มาเกี่ยวข้องจำไว้นะคะ ถ้าตกอยู่ใน quadrant ที่ 2 หรือว่า quadrant ที่ 3 ให้เอา 180 มาเกี่ยวข้อง มาเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ ก็คือ 150นะ150 นะคะ ให้เอามาเกี่ยวข้องกับ 180 นะคะ ก็คือให้เอา 180 เนี่ยมาลบเอามาลบ นะ ให้เอามาลบกันนะคะ ก็คือมาเกี่ยวข้องอย่างไรก็ได้ให้ค่าเนี่ยมันออกมาเป็นค่าที่เราสามารถรู้มุมได้นะคะ เป็น 30 45 60 90 แบบนี้ค่ะ ก็คือทางเดียวก็คือต้องเอามาลบถูกไหมเอามาลบ 180 ลบ 150 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ30ถูกไหมคะเหลือ30เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยรู้มุมของ sin cos tan 30ไหมรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมุม150มุม150นะคะ ค่า sin ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะมุม150ค่า sin ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2ถูกไหม ติดลบไหมคะไม่ติดใช่ไหมคะเพราะว่า quadrant ที่2ค่า sin เป็นพระเอกนะคะไม่ติดลบแต่ว่าค่า cos กับค่า tan เนี่ยค่ามุม30ที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องติดลบเนาะ มาดูกันนะคะในส่วนของ cos 30มีค่าเท่าไหร่คะ cos 30มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2ใช่ไหม cos 30มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2นะคะเราจะตอบ root 3ส่วน2ไม่ได้นะคะเราจะต้องตอบเครื่องหมายติดลบด้วยนะคะเพราะว่ามันตกอยู่ใน quadrant นี้นะคะค่า tan ก็เช่นเดียวกันนะคะค่า tan 30ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน root 3ใช่ไหมคะ1ส่วน root 3แต่เราจะตอบ1ส่วน root 3ไม่ได้เราก็ต้องตอบติดลบด้วยนะคะเนาะอันนี้คือค่าของ100มุม150นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ต่อข้อต่อไปนะ มาดูมุมลองมาหามุม210กันบ้างนะคะมาดูซิว่ามุม210เนี่ยจะตกอยู่ใน quadrant ไหนคะก็จะตกอยู่ใน quadrant ที่3ถูกไหมตกอยู่ใน quadrant ที่3quadrant ที่3ก็เหมือนเดิมนะคะให้เอา180เนี่ยมาเกี่ยวข้องเนาะแล้วก็มาดูมุมเลย210นะคะ210ทำอะไรกับ180ดีถึงจะได้ค่าน้อยๆก็ต้องเอามาลบใช่ไหมคะ180210นะคะลบ180เหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือ30ถูกไหมคราวนี้เหลือ30นะคะเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ sin cos tan นะคะก็จะเป็นค่า sin cos tan ถูกไหมก็จะเป็นค่าของมุม30นะคะ sin 30มีค่าเท่ากับ1ส่วน2ใช่ไหม cos 30มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2นะคะเหมือนเมื่อกี้เลย tan 30ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน root 3ใช่ไหมคะแต่พอเราเขียนค่าอย่างนี้เสร็จเนี่ยเราอย่าลืมเครื่องหมายเนาะนะคะทุกตัวเนี่ยจะเป็นลบยกเว้น tan นะคะค่า sin กับค่า cos มันจะติดลบแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของมุม210นั่นเองเนาะ คราวนี้เราลองมาดู330กันบ้างนะคะเราจะหาอย่างไรเนาะ330330จะอยู่ในช่วงไหนคะอยู่ในช่วงนี้ถูกไหม330จะอยู่ในช่วงนี้ถ้ามันอยู่ในช่วง quadrant นี้นะคะให้เราเอา360เนี่ยมาเกี่ยวข้องนะถ้ามันอยู่ใน quadrant นี้ให้เอา360มาเกี่ยวข้องอย่างไงคะ360ทำอะไรกับ330ดีให้ค่ามันได้น้อยๆค่ะก็ให้เอามาลบกันนะคะคราวนี้พอเอามาลบกันเสร็จปุ๊บมุมออกมาก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็ได้30เหมือนเดิมใช่ไหมได้30เหมือนเดิมใช่ไหมคะค่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ1ส่วน2 root 3ส่วน2หรือ tan ก็จะเป็น1ส่วน root 3นะคะแต่ว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนแค่เครื่องหมายนะคะค่า sin นะคะก็จะเป็นลบค่า cos ก็จะเป็นบวกนะคะส่วนค่า tan ก็จะเป็นลบแบบนี้ค่ะ อันนี้พอเข้าใจนะ เอานี้เอามุมอะไรอีกดี อ่ะลองเอา225บ้างแล้วกันอ่ะ225นะคะอ่ะ225มันจะตกอยู่ใน quadrant ไหนคะ225ก็จะตกอยู่ใน quadrant นี้ใช่ไหมอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะถ้าตกอยู่ใน quadrant 2หรือ3เนี่ยให้เอา180เนี่ยมาเกี่ยวข้องนะคะ180มาเกี่ยวข้องก็เกี่ยวข้องอย่างไรล่ะก็เอา225นะคะมาลบกับ180ค่ะเป็นเท่าไหร่คะ225ลบ100อ่ะก็เท่ากับ45ถูกไหมคะ45เนาะอ่ะเราก็มาดูเลยว่า45เนี่ยค่าเรามาดูมุมที่45กันนะคะมุม45เนี่ยค่าไซน์เท่าไหร่คะค่าไซน์ก็คือจะเท่ากับ root 2ส่วน2ถูกไหมนะคะค่า cos ก็เท่ากับ root 2ส่วน2นะคะเช่นเดียวกันเนาะส่วนค่า tan นะคะค่า tan ก็เท่ากับ1อ่ะ แต่เราจะตอบแค่นี้ไม่ได้นะคะเราต้องไปดูเครื่องหมายนะคะก็เหมือนเดิมนะว่าถ้ามันตกอยู่ใน quadrant ที่3ตรงนี้นะคะค่าไซน์กับค่า cos เนี่ยต้องติดลบใช่ไหมอ่ะเราก็ติดลบค่าไซน์กับค่า cos ไว้เลยแบบนี้ นะส่วนค่า tan เนี่ยก็คือเป็นค่าบวกนั่นเองเนาะ คราวนี้นะคะเราลองมาดูมุมที่มันมีค่ามากกว่า360กันบ้างนะคะว่าเราจะหาอย่างไรนะมีน้องคนนึงเนี่ยเคยถามเข้ามาว่าพี่คะถ้าเป็น405ล่ะคะหนูจะหาอย่างไรนะคะ ให้เราจำอย่างนี้นะคะถ้ามุมที่มันมากกว่า360ขึ้นไปเนี่ยให้เราเอา360เนี่ยมาเกี่ยวข้องนะคะโดยเหมือนกับว่ามันจะนับ1ที่เริ่มต้นนะคะคือ360กับตำแหน่ง0องศาเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมอ่ะเราก็เอามุมนั้นเนี่ยที่มันมากกว่าเนี่ยนำ360ไปเกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะได้เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะเราก็เอา405เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับ360นะคะมาเกี่ยวข้องอย่างไรดีก็คือเอามาลบ360นั่นเองเนาะอ่ะคราวนี้405ลบ360ก็จะได้เท่าไหร่คะก็จะได้มุม45ถูกไหมคะเราก็มาดูที่มุม45เลยว่าค่า sin cos tan เท่าไหร่นะมุม45ก็ค่า sin cos tan ก็อยู่ที่เท่าไหร่คะ root 2ส่วน2ใช่ไหมสำหรับค่า sin เนาะค่า cos ก็จะอยู่ที่เหมือนกันนะคะคือ root 2ส่วน2นะคะส่วนค่า tan ก็จะอยู่ที่1ใช่ไหม อยู่ที่1นะคะซึ่งคราวนี้นะเรามาดูซิว่าแล้วเราเนี่ยค่า sin cos tan เนี่ยมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบล่ะในเมื่อมันตกอยู่ที่มุม400มุม405ใช่ไหมลบออกมาแล้วเหลือ45ซึ่งมันไม่ได้เข้าข่ายในนี้เลยนะคะมันไม่ได้เข้าข่ายในนี้เลยนะเราก็ให้ดูว่าพอเวลาลบออกมาแล้วเนี่ยเศษที่เหลือเนี่ย45เนี่ยมันตกอยู่ใน quadrant ไหนนะคะตกอยู่ใน quadrant ไหนซึ่งมันจะมานับ1ใหม่ถูกไหมมันจะมานับ1ใหม่ก็คือ45องศาเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ quadrant ที่เท่าไหร่คะ quadrant ที่1ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทั้งค่า sin ค่า cos และค่า tan เนี่ยของ405เนี่ยก็จะเท่ากับเป็นบวกทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นบวกทั้งหมดเลยเนาะก็คือมันจะตกอยู่ใน quadrant นี้ นะคราวนี้มาดู630กันบ้างนะคะ630นะคะก็เหมือนเดิมนะคะเราก็เอา360เนี่ยมาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมนะ เอา ขออนุญาตลบก่อนอ่ะ เอา630มาเกี่ยวข้องเหมือนเดิม แบบนี้เอามาลบกันนะคะ630ลบ360ได้เท่าไหร่คะอ่ะก็จะได้เป็น270ถูกไหมก็จะได้เป็น270นะพอคราวนี้ได้เป็น270แล้วนะคะเราเนี่ยก็ให้มา ดูที่มุม270เลยนะคะอ่ะมุมที่270ก็คือตรงนี้ถูกไหมคะตรงนี้เนาะมุมตรงนี้อ่ะ คราวนี้ถ้ามุมตรงนี้เนี่ยค่า sin cos tan เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่คะอ่ะมุมตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นค่า sin เนี่ยให้ดูที่ y เป็นหลักใช่ไหม y ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1ถูกไหมอ่ะต่อมานะคะ cos ให้ดูที่ ค่า x เป็นหลักใช่ไหมคะ cos ก็มีค่าเท่ากับ0อ่ะเขียน cos ก่อน cos เท่ากับ0 y เท่ากับ1เนาะ ขอโทษค่ะพูดผิดเนาะก็จะเป็น cos นะคะเท่ากับ0นะคะคือค่า x ตรงนี้นะส่วน sin เนี่ยก็เท่ากับ1นะคะส่วนค่า tan เนี่ยก็จะเป็น infinity นะคะซึ่ง270เนี่ยมันจะอยู่ในเส้นที่สะท้อนกับมุม90องศาพอดีถูกไหมนะคะมันจะสะท้อนกันตรงนี้พอดีเนาะซึ่งเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายอ่ะมันก็จะต้องมีเครื่องหมายที่มันมีติดลบนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่าอะไรเป็นพระเอกคะค่า cos เป็นพระเอกถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า sin เนี่ยที่เป็น1เนี่ยมันจะต้องติดลบด้วยคือเป็นลบ1นั่นเองนะตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ1เนาะส่วนค่า tan เนี่ยก็คือก็ต้องเป็นติดลบนะคะติดลบแต่คราวนี้มันเป็นมุมสะท้อนของ90องศาก็คือค่า tan มันจะเป็นค่าที่ไม่สามารถหาค่าได้ค่ะเขาเรียกว่านะ infinity อะไรพวกนี้ค่ะประมาณนี้นะค่ะก็จบไปแล้วเนาะในเรื่องของการหาค่า sin cos tan ของมุมต่างๆเนาะที่มีค่ามากกว่า90องศาขึ้นไปนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะคะให้กับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย